ออกหลวงสรศักดิ์สัมผัสด้วยเครื่องสตราวุธทั้งปวง แล้วจงซุ่มไว้ พร้อมกันในเวลาสามนาฬิกา อะไรเนี่ย
ทหาร ท่านเจ้าเมืองอยู่ไหม อยู่ครับ สวัสดีครับวันนี้ท่วงท่า น้ำเสียงผมอาจจะดูเข้มแข็งนะเพราะว่าเรากำลังจะย้อนยุคไปสู่ แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทหารที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพี่ๆข้าราชการนะครับแต่งชุดทหารผมวันนี้ มาในชุดของขุนศึกในสมัยนั้นครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าครับจะถึงงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่สามสิบสาม จะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับเดี๋ยวท่านพ่อเมืองที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือท่านนะครับสุภกิจโพประภาพันธ์จะเป็นคนมาให้คำตอบเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบของท่านกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าครับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่สามสิบสามนี่ครับที่บอกว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการ ไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นยังไงฮะ
ครับสำหรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสิบสามนะซึ่งจะมีการจัดงานตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ ครับ
รวมทั้งหมดทั้งสิ้นสิบวันสิบคืนนะครับเราก็จะมีการบูรณาการในการจัดงานในพื้นที่บริเวณใกล้ๆพระนารายณ์ราชนิเวศในทุกๆพื้นที่
ครับ
ที่มีความสำคัญของจังหวัดลพบุรีนะซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบ้านเจ้าพระยาวิชาเยนหรือบ้านหลวงรับราชทูตนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ หนึ่งของในห่วงของสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ
ครับ
ในพื้นที่นี้เราก็จะมีการ ตกแต่งประดับ ไฟแล้วก็ตกแต่งประดับให้มีความสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็เที่ยวชมนะครับรวมทั้ง
ครับ
กิจกรรมให้มีความสอดคล้องในสมัย เจ้าพระยาวิชาเยนได้เข้ามา อยู่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็เอาจะออกในเชิง ทางฝรั่งเศสหน่อยๆอะไรอย่างนั้นนะในบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะพร้อมทั้งวัดปืนซึ่งเป็นวัดที่สำคัญในสมเด็จพระนารายณ์ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็เช่นกันนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีโดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมจังหวัดลพบุรีนะโดยปกตินะฮะก็มาเที่ยวชมกันอยู่แล้วนะครับในทั้งสามสถานที่นี้นะครับแล้วก็ยังมีวัดที่สำคัญสำคัญนะที่อยู่ใกล้กับพระนารายณ์ราชนิเวศไม่ว่าจะเป็นวัด วัดกวิศราราม
ครับ
นะซึ่งก็จะมีประวัติ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสมเด็จในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็วัดเสาธงทองนะครับก็อยู่ใกล้ บริเวณพระราชวังสมเด็จพระนารายณ์นี้นะครับก็มีการประดับประดานะครับแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมในสถานที่โบราณสถานต่างๆที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับ
ครับครับ
เพราะในสถานที่ในทุกๆสถานที่ก็จะมีความรุ่งเรืองนะครับแล้วจะทำอย่างไรให้พื้นที่นั้นมีชีวิตชีวากลับคืนมานะครับ
ครับ
ก็เป็นการจำลองนะครับเพราะการจัดงานสมเด็จพระนารายณ์ก็มีหนึ่งก็คือหนึ่งในเรื่องของการเทิดพระเกียรตินะในสมเด็จพระนารายณ์สองก็คือในเรื่องของการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์นะครับผู้ที่เข้ามาเที่ยวชมงานก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ในเชิงประวัติศาสตร์สมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะ
ครับ
ในจังหวัดลพบุรีนะครับสามก็คือในเรื่องของการฟื้นฟู ประเพณีนะศิลปะวัฒนธรรม ในสมัยโบราณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแต่งกายนะซึ่งเป็นจุดแข็งของจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างมากก็คือในเรื่องของการแต่งไทยนะการจัดงาน
ครับ ครับ
สมเด็จพระนารายณ์โดยในทุกๆปีนะฮะก็ใครนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานสมเด็จพระนารายณ์นะส่วนใหญ่นะฮะก็จะมาแต่งชุดไทยนะฮะนุ่งโจงห่มสบายนะแล้วก็ถ่ายรูปกับโบราณสถานนะที่สำคัญสำคัญที่ผมได้กล่าวไปนะครับนี่คือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะของจังหวัดลพบุรี
ครับ อืมอย่าง เท่าที่ฟังท่านผู้ว่าแนะนำคร่าวๆนะครับเราก็พอมองเห็นว่า งานปีนี้นี่ยิ่งใหญ่อลังการ รับรองครับว่าได้ทั้งความรู้ ความบันเทิงและที่สำคัญนะครับ ดูแล้วน่าจะอิ่มท้องกลับบ้านนะครับอย่าลืมนะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบสาม ที่จังหวัดลพบุรีครับ